นี่ทุกคนซื้อมัชเมลโล่มาจะมาลองทำมัชเมลโล่เห็ด ก็ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็กดมัชเมลโล่ลงไปมันก็จะละลายเป็นทรงเห็ด เฮ้ยนี่อันแรก เห็ดปะเห็ดไหมเห็ดชิตาเกะฮะ <laughs> ลองกินลองกิน กรอบเลยน้ำตาลเลย ลองงานลองงานอันนี้กดเข้าไปแล้วแบบปึ๊บให้เหมือนมันเสียลูกเอาดึงออกมา <laughs> อันนี้เหมือนกดแรงไปนิดนึงนะลองกิน อันนี้คาราเมลว่ามันร้อนครับ ลองอันนึงอันนี้ลองไฟแบบไม่ร้อนปึ๊บเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันติดดึงออกมาโอ้โห <laughs> โอ้ยจะได้กินไหมเนี่ยมัชเมลโล่เห็ด ขออีกทีครั้งสุดท้าย อันนี้ผมตั้งใจทำมากอ่ะก็ค่อยๆกดค่อยๆดูไป
เฮ้ย
ทุกคนมันได้เห็ดประมาณนี้อ่ะก็โอเคอยู่นะอ่ะกินกิน ดีนะเหมือนมาไล่ layer ความหนึบความละลายความกรอบอะครับ ดี